สวัสดีครับ กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปันฝันแฟมิลี่นะครับผมนะครับก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอ่ะทุกทุกท่านเลยนะครับอ้าวทำไมถึงให้ดูรถ กับหญ้านะครับวันนี้ ก็พอดีนะครับผมได้ไปอ่าตัดหญ้านะครับผมเพิ่งมานะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวพ่อควานก็จะพานะครับไปดู อ่าที่อยู่ที่กินนะครับบ้านของอ่าครอบครัวของน้องปันฝันนะครับเดี๋ยวพ่อควานพาเดินชมเลยนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้า <coughs> นะครับสวนที่ พ่อควานได้ตัดอ่าได้ปลูกไว้เนาะนะครับอ่า อ่าได้ตัดมานะครับให้ อ่าน้องทั้งสามเชือกนะครับผม <coughs> จะมี อ่า ป้าส้มโอนะครับผมแล้วก็แม่หญิงนะครับผมแล้วก็อ่าเด็กอ้วนเรานะครับนี่โอ้ อ่ะรู้สึกว่าจะเยอะแล้วนะครับน้องหมาที่บ้านของน้องปันขวัญน่าจะเก้าตัวนะครับแล้วแมวก็อีก เก้าตัวเช่นกันนะครับผม <laughs> โอ้ เยอะครับเยอะครับผมนี่ก็จะเป็น อ่าบ้านนะครับครอบครัวของน้องปันฝันนะครับอ่ะข้างบนนี้ก็จะเป็น อ่าพ่อควานก็จะนอนเฝ้าเด็กอ้วนนะครับกลางคืนนะครับกับแม่ควานนะครับผม นี่ก็จะเป็นทรายนะครับ <coughs> อ่าเอาไว้ให้เด็กอ้วนเล่นนะครับผมนะครับเวลาผ่อนคลายนะครับเวลาอาบน้ำเสร็จนะครับน้องก็ต้องได้เล่นอ่าทรายนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นป้ายของ เด็กอ้วนนะครับ <laughs> อ่าไม่ค่อยชัดนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผม <coughs> โอ้มาเจอเด็กอ้วนนอนนะครับผมทำยังไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพ่อควานจะค่อยย่องไปนะครับว่ากลัวเด็กเด็กอ้วนตื่นนะครับผม ก็ อ่ามาอยู่ที่อ่ามาดูนะครับผมที่อยู่ที่กินนะครับของบ้านอ่าของน้องปานขวัญนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับว่าอ่าบางท่านนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับก็เพิ่งเข้ามานะครับเป็นอ่าติดตามนะครับก็ว่า อ่าเด็กอ้วนนะครับน้องปานขวัญนะครับอยู่อยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวก็อ่าพ่อควานบางทีพ่อควานไม่ตอบไม่เป็นนะครับผมนะครับที่โอ้ตื่นแล้ว <laughs> อ่ะ ก็อยู่ที่บ้านนะครับผมนะครับบ้านศาลานะครับผมตำบลกระโปงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับอ่าเด็กอ้วนก็อายุสิบหกเดือนนะครับผมสิบหกเดือนแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ตื่นเลยนะครับผมแม่แม่ซี <laughs> นี่ก็ ที่พักของคุณป้าส้มโอนะครับตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เด็กอ้วนกับแม่หญิงนะครับโอ้ตื่นขึ้นมา มาหันตูดให้เลย เอ้า เป็นยังไงนี่ ฮะ แม่หญิงก็กินสับปะรดอยู่ โอ้ยสับปะรดน่าจะหมดหรือยังเนาะนี่สับปะรดน่าจะหมดแล้วนะครับผม อ้าว เหลือนิดเดียว อ่าจากที่ลงวันนั้นน่าจะสองอาทิตย์นะครับผม น่าจะสิบสี่วันนะครับ สิบสี่ พรุ่งนี้สิบสี่วันนะครับ ครบสิบสี่วันพรุ่งนี้ นี่นะครับหมดแล้วนะครับ อ่าก็ควานลงกับควานตั้มนะครับผม อยู่ที่เท่าไหร่สามพันคะแนนนะครับโอ้โหหมดแล้วนะครับผมแม่แม่ซีอ่ะแม่แม่ซีท่านใดที่จะช่วยครอบครัวน้องปันฝันนะครับก็ อ่าเรียนเชิญได้นะครับเผื่อจะได้ให้น้องได้ทานนะครับโอ้เอาเด็กอ้วนไปเป็นกรรมการแล้วนะครับผมแม่แม่ซีเอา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  เอา เอาอ้วน เอา อ่ะสองตัวนี้เข้ามาอยู่ เอาทำไง อ้วน อ้วน เอา เอา มาเจอแบบนี้อ้วน <laughs> อ้วนร้องเลยเอาทำยังไงครับผม <laughs> ทำยังไงครับ ดูแม่หญิงอึไว้หน่อย อ๋อยังไม่ได้เก็บเลย พ่อเพิ่งไปเกี่ยวตัดหญ้ามาอ้วน <coughs> เอาเอาอ้วนเป็นกรรมการนะครับผมแม่แม่ซี <laughs> เอา เอา อ้วนมาหวัดดีก่อนเร็ว อ้วน เด็กอ้วนตื่นขึ้นมาก็เป็นกรรมการนะครับแยก น้องไก่ <laughs> โอ้ตื่นขึ้นมาเอ้า อยากนอนแล้วตื่นทำไมเนี่ย เมื่อกี้ค่อยย่องย่องมานะครับผมแต่ว่าตื่นอ่า ดูดูดูตา ดูตาเด็กอ้วน สวัสดีค่ะก่อนทำยังไง เสียงก่อนครับ อีกครั้งหนึ่ง เสียงก่อนครับ โอ้เดี๋ยวพ่อให้รางวัลเดี๋ยวพ่อให้รางวัลคนเก่งก็ต้องได้รางวัลนะครับนี่ให้กล้วยอะเสียงก่อนเสียงก่อน ดูตาแดงปุ้งเลยเนี่ย ดูตาแดงนะครับผม โอ้ย คนเก่งก็ต้องได้รางวัลนะครับ ตื่นขึ้นมาได้กินเลย ตื่นขึ้นมาได้ทานเลย อ่ะเสียงก่อนครับ หิวยังหรือยังไม่หิว โอ้หิวแล้ว อร่อยไหม อร่อย เอาอีกไหมนี่ ฮะเอาอีกไหม เอาโอ้นึกว่าไม่เอาเนาะ <laughs> นึกว่าไม่เอา ดูตาจะปิดแล้ว ดูตาจะปิดแล้วเนี่ย <laughs> กล้วยหวานไหมเนี่ยอ้วน หวานไหมกล้วย กล้วยหวานไหม กล้วยหวานไหมอร่อยไหม อร่อย โอ้หิว โอ้ หิวจัด <laughs> หิวแรง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะได้ดูคลิปของเด็กอ้วนนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับครอบครัว ของน้องปานขวัญด้วยนะครับ สวัสดีครับ